เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้มาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้กิ๊บกิ๊บเลย รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสี่ คันนี้เป็นตัวรองท็อปครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่เคยแก๊ส บอดี้เดิมๆน็อตไม่ขยับครับ ไม่มีชนหนัก ภายในยังสวยเกียร์ออโต้ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้นะครับ สวยหรู วี ไอ พี เลยทีเดียว เบาะหนัง ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ พร้อมใช้รถยังสวยอยู่เลยครับ เครื่องดีเกียร์ดี มีม่านหลังด้วยนะครับ ภายในนุ่ม แอร์เย็นฉ่ำๆ สีสันภายนอกเงางามทั้งคันครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ครับ ช่วงล่างดี มีแอร์แบ็กให้ด้วย ระบบความปลอดภัยครบถ้วนเลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆ สภาพดีมากคันนี้ เครื่องเดิมๆ หนึ่ง แซด แซด ครับ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สนะครับ เป็นรถบ้านครับ สวยทั้งภายนอกภายในเลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนะทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ไปดูทดลองขับกันก่อน ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับ สบายใจหายห่วง พิกัดดูรถอยู่รังสิตคลองสาม สนใจก็ติดต่อไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ